สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถสวยคุณภาพดีราคาถูกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของรถกระบะสามรุ่นนะครับ ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนี้มันเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยนะครับสามรุ่น สาม ยี่ห้อ สาม สไตล์นะครับสามเต่านินจาของผมจริงๆเต่านินจามีสี่ใช่ไหมแต่ว่าของผมมันมีสามเออเพราะว่าเป็นรถกระบะแคปยกสูงมีหลังคานะครับก็ สวยยังไงคุ้มค่ายังไง แล้วก็มีออปชันอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเดี๋ยวผมพามาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็จะมีในส่วนของ Revo นะครับมี Mitsubishi Triton อาจจะไม่ใช่ All New นะครับแต่ว่าได้เป็นตัวท็อปไปแล้วกันนะครับสวยๆแน่นอนนะครับแล้วก็มีในส่วนของ Dmax เออคันนี้ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วกันนะก็จะมี Dmax กับ Triton นะครับที่เป็นตัวท็อปสุดนะครับออปชันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวก็ไปดูแล้วกันแล้วก็มี Revo ด้วยนะแต่ Revo จะได้ในส่วนของตัวที่ใหม่กว่าเจ้าตัวสองคันนี้ หนึ่ง ปีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ Isuzu Dmax ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า Blue Power คันนี้เป็นตัว Z Prestige นะครับเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของตัวแคปยกสูงแล้ว นะคันนี้มาพร้อมกับโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะครับถ้าตัวต่ำกว่านี้มันจะไม่ใช่โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้ว ไฟ daylight จะไม่มีนะครับค่อนข้างต้องบอกว่าสวยงามเลยในเดียวครับในส่วนของไฟหน้า Dmax เขาดีไซน์มาดีอยู่แล้ว นะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินกระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัวมีนะมือจับเป็นโครเมียม นะครับคันนี้ได้ในส่วนของหลังคา Carryboy อย่างที่ผมบอกไปนะ ช่วงต้นเมื่อกี้วิดีโอบอกว่าทำไมมันถึงเรียกว่าเป็นเต่านะครับก็มันมีหลังคาทั้งสามคันเลยซึ่งเดี๋ยวเปิดหลังคาให้ดูด้วยว่าข้างในมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ จะไม่เรียกเต่าก็ไม่ได้อันนี้ต้องบอกว่าเอาไว้เผื่อคนที่แบบอยากจะทั้งโดยสารแล้วก็อยากจะเผื่อที่จะใส่ของด้วยแหละ นะครับก็สะดวกสบายจริงๆตัวหลังคามันก็สามารถถอดออกได้นะแล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านแล้วกันนะครับอันนี้ใส่เผื่อไว้ก่อน นะเผื่อเอาไว้ใช้งานครับอ่ะโอเคมาดูในส่วนของด้านท้ายต่อนะครับ Dmax นะนี่ครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Z Prestige นะครับอันนี้ชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วรถเดิมๆนะครับสีบรอนซ์เงินนะหลังคาตรงนี้เป็นหลังคาของ Carryboy นะครับทรงต้องบอกว่าทรงหลังคา เนี่ยยอดฮิตอยู่แล้วนะมีหน้าตรงหน้าต่างอะไรเลื่อนปกติ นะครับเปิด ข้างในให้ดูสักเล็กน้อยครับ ข้างในนะก็จะมีในส่วนของพื้นปูกระบะนี่พื้นปูกระบะ แล้วก็ตัวหลังคาต้องบอกว่าไม่มีอะไร ซับซ้อนมากมายครับเดิมๆนะ อ่าไม่ผุไม่พังไม่อะไรนะครับใช้งานได้ต้องบอกว่าสวยงามเลยแหละในส่วนของ ท้ายกระบะแล้วก็ในส่วนของหลังคานะจริงๆหลังคา Carryboy นี่ก็ไม่ใช่ถูกนะทุกคน ไปติดตั้งใหม่ๆนี่ก็ต้องบอกว่าแตะหมื่นได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ดีไซน์แล้วแต่รุ่นแล้วกันนะตรงนี้ก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ทางด้านบนด้วยนะอยู่ตรงนี้ นี่ครับแน่นอนแล้วล่ะ กระจกกระจกฟิล์มติดให้ใหม่แล้วเรียบร้อย นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดจะเป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวแบบกดปลดล็อกได้กดล็อกได้นะครับนี่ปลดล็อกกับล็อกได้นะกดที่ประตูได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกุญแจเนี่ยมันเป็นรีโมทนี่ กดล็อกใช่ไหม ถ้าเราถือกุญแจไว้เนี่ยนะเราแค่สัมผัสตรงนี้นะครับมันก็จะคลายล็อกให้ทันทีครับ นี่เนี่ยโอเคนะตัวหน้าตากุญแจมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนอ่าน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วแหละ นะมันไม่ต้องเสียบกุญแจคันนี้เป็นตัวปุ่มสตาร์ทนะครับ นะถ้าเป็นตัวเก่าปีประมาณปี สองพันสิบสอง สิบสาม อาจจะต้องเสียบกุญแจเออต้องบอกว่า เป็นตัวบิดใช่ไหมมันอาจจะเป็นตัวบิดไม่ต้องเสียบกุญแจก็จริงแต่มันใช้ระบบบิดเอานะครับเจ้าเจ้าเจ้าตัวเนี้ยนี่พูดเกือบไม่ถูกเจ้าตัวเนี้ยเป็นระบบ push start แล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปเนี่ยจะได้ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานที่เพิ่มเติมนั่นแหละมีอะไรน่าสนใจกันบ้างก็ดูต่อเลยแล้วกัน นะคันนี้ได้ในส่วนของเบาะหนังแท้สีดำครับ เบาะหนังแท้สีดำนี่ นะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนี่ multifunction สองข้างเลยนะครับมันจะมี Cruise Control ด้วยแหละตรงนี้ครับ Cruise Control ก็คือพูดง่ายๆให้จำกัดใจความได้เลยสั้นๆเข้าใจง่ายคือตัวล็อกความเร็วได้โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งค้างแล้วกันนะเหมาะสำหรับคนเดินทางไกลๆนะครับเหยียบคันเร่งค้างเมื่อยใช่ไหมกดปุ่มล็อกความเร็วไว้เลยครับนี่ Cruise Control แล้วเพิ่มลดความเร็วที่พวงมาลัยได้ นะครับประมาณนี้นี่คือโหมดที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของเจ้าตัวท็อปนะครับแล้วก็มีโหมด auto stop start นะครับปุ่มอยู่ตรงนี้ขึ้นลงทางลาดเขานะครับก็มีโหมดช่วยเหลือในการขับตรงนี้เยอะแยะมากมายช่วยเหลือในการทรงตัวด้วย นะอ่ะ นะครับนี่คือในส่วนของออปชันเบื้องต้นแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ย multifunction บลูทูธนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ Airbag เอ บี เอส มีให้หมดละเรียบร้อย นะครับแล้วก็นี่ที่ผมบอกไป Push Start นะเหยียบเบรกปุ๊บสตาร์ทได้เลย นะครับตัวจอโอเคเรามาดูในส่วนของจอกันต่อจอตอนอ่าตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะผมใส่จอเข้าไปให้ใหม่นะครับถ้าจอเดิมของเขาในรุ่นคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับถ้าจอเดิมเนี่ยมันจะดูต้องบอกว่าดู YouTube ไม่ได้ดู Google Map ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ สตาร์ทให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกัน โอเค นะตัวจอตัวนี้เป็นจอ Android ตัวใหม่แล้วนะครับก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยนะพร้อมกับดู Google Map แบบนี้ได้นะตัวจอเดิมเนี่ยของโรงงานเนี่ยจริงๆมันต้องอัปเดตใช่ไหมมันถึงจะแบบแผนที่มันอาจจะแม่นยำเพิ่มเติมนะครับใช้ memory จากศูนย์อะไรก็ประมาณนี้ถึงจะมี Navigator ให้แต่พอเป็นจอสมัยใหม่แล้วนะครับก็สามารถต้องบอกว่าใช้งานได้เลยแชร์ Wi-Fi อะไรพวกนี้ได้นะครับก็จะดูหนังฟังเพลงเนี่ย ต้องบอกว่ามัลติมีเดียค่อนข้างครบเลยนะครับดู YouTube YouTube แต่จริงๆอ่ะคนขับเขาไม่ได้ดูอยู่แล้วใช่ไหมเราก็คนนั่งไปเขาก็ดูไปก็แล้วแต่อันนี้ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวก นะครับอ่าเบาะนี้ไม่ช้ำเลยนะสีดำ หนังแท้สีดำสวยๆเลยนะครับภายในห้องโดยสารสวยสะอาด นะอ่ะเกียร์ออโต้กึ่ง manual อย่างที่บอกไปนะครับเกียร์แบบนี้ก็บวกลบเนี่ยมัน change เกียร์ได้ นะครับเสาเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์ change เกียร์อะไรพวกนี้นะครับนี่ตบเข้ามา change เกียร์ได้นะครับแซงได้ลากรอบได้ก็ ขับสนุกเหมือนกันนะครับในส่วนของเกียร์ออโต้ของรถกระบะแบบนี้นะจ๊ะแอร์ก็ยังเป็นระบบบิดอยู่นะครับอาจจะไม่ใช่ดิจิตอลเลย นะแต่จอใหญ่มากนะครับผมว่าจอน่าจะประมาณมีเก้านิ้วได้ เก้านิ้วใหญ่นะจอใหญ่ นะครับพอสมควรอ่านี่คือในส่วนของออปชันของเจ้า Isuzu Dmax ครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อจริงห้องโดยสารกว้างนะถือว่ากว้างพอประมาณใช้ได้เลยแหละ ใช้ได้เลยแหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรุ่นต่อไปนะครับเบ็ดเสร็จเจ้าตัวนี้ราคา ของเขานะครับค่าตัวของเขาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับกับเจ้า Dmax ตัวท็อปสุดปุ่มสตาร์ทนะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับออกรถจบที่ หนึ่งพัน บาทได้เลยครับสำหรับเจ้า Isuzu Dmax ตัวท็อปสุดคันนี้ครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับออปชั่นเยอะ นะฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบนะครับราคาแรงนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวพิมพ์นิยมของตัวตลาดเลยนะพูดตรงๆเลยนะครับอ่ะมาลุยกันต่อ Mitsubishi Triton ครับคันนี้นี่อันนี้ตัวท็อปเหมือนกัน ไม่ใช่ตัว All New แล้วมันยังไม่ใช่ All New Triton All New Triton หน้าตาเป็นยังไงบางคนนึกไม่ออกครับเดี๋ยวแวะพามาดูนิดนึงก่อนแล้วกัน นี่อันนี้เป็น All New Triton แต่คันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปอันนี้เป็นตัวรองท็อปเผื่อบางคนนึกหน้าเขาไม่ออกนะอันนี้คือ All New Triton นะครับนี่หน้าตาเขาจะแนวแนวนิดนึง นะครับซึ่งตัวเก่าถามว่าขี้เหร่ไหม นะตกยุคไหมผมก็ต้องพูดกลางๆนิดนึงแล้วกันก็ถือว่าไม่ตกยุคตกสมัยมากมาย ยังคงดีไซน์สวยอยู่นะก็ไม่แพ้ในส่วนของทั้ง Dmax แล้วก็ Revo ที่อยู่ข้างๆเลย นะครับโคมไฟหน้าตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight มาให้เหมือนกัน all time เลยนะครับสวยๆเลยกระจังหน้าโครเมียมรมดำนะครับ เออขนาดของกระบะถ้าเปรียบเทียบทั้งสองคันนี้ไททันน่าจะดูเล็กสุดแล้ว นะในส่วนของห้องโดยสารนะอันนี้กะด้วยสายตานะ ขนาดอาจจะไม่เป๊ะเลยนะครับอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะๆเลยแต่กะด้วยขนาดสายตาขนาดของตัวกระบะเนี่ยไททันน่าจะเล็กสุดในสองรุ่นนี้ นะซึ่งตัวเล็กสเปคแรงครับผมบอกเลย นะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีอ่ะขนาดที่ Dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะแรงวัดกันตรงที่เทอร์โบนี่แหละนะครับคันนี้ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเครื่องยนต์ Clean Diesel MIVEC ครับคือตัวเล็กสเปคแรงนะจ๊ะนอกจากเทอร์โบใหญ่แล้วเนี่ย ซีซีเขาก็เยอะด้วยนะครับไม่ธรรมดาครับคันนี้ ตัวยกสูงเหมือนกันครับ Mitsubishi Triton Plus แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะเออลืมบอกไป Dmax เมื่อกี้ก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับผมลืมใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูเมื่อกี้อ่ะ มีกล้องมองหลังทั้งคู่ตัวท็อปสุดทั้งคู่ครับเดี๋ยวเรามาดูท็อปสุดของ Triton หน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับบอกไปนิดนึงว่าราคาคุ้มมากคันนี้เดี๋ยวเปิดหลังคาแครี่บอลให้ดูก่อน จริงๆหลังคา Carryboy ของเจ้า Dmax แล้วก็เจ้า Triton เนี่ยเหมือนกันเลย นะเหมือนกันเลยไม่มีอะไรผิดเพี้ยนครับ เออพื้นปูกระบะนู่นนี่นั่นครับหลังคงหลังคาเดิมๆไม่มีอะไร นะครับดีทรงดีไซน์ก็ตามสไตล์ครับอย่างที่ผมบอกไปหลังคา Carryboy นะค่อนข้างมีราคานะไปติดตั้งใหม่ๆนี่มีอาจแตะแตะหมื่นได้นะครับอันนี้ก็ติดตั้งเผื่อไว้นะเผื่อไว้แบบคนไว้ใช้งานขนคนขนของได้กันแดดกันฝนได้นะครับถ้าไม่ใช้ก็สามารถถอดทิ้งไว้ได้เหมือนกันเออแล้วแต่ความชอบแล้วกัน นะครับแล้วแต่ความชอบแล้วกันไฟท้ายก็ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะตัวพวกปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด เนี่ยไฟท้ายอาจจะยังไม่ แอล อี ดี ทั้งระบบนะครับยังเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดาอยู่ นะทั้ง Dmax ทั้งเอ่อในส่วนของ Triton เลยนะครับปะ Triton ตัวใหม่นี้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะ ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วก็ตัวไฟไฟหน้าก็เป็น projector daylight แล้วนะครับแต่คันนี้ก็เป็น projector daylight เหมือนกัน อ่ะเปิดให้ดูภายในต่อ นะครับ Dmax เบาะหนังแท้ปุ่มสตาร์ท นะเออลืมบอกไป Triton ก็เหมือนกัน Triton ก็เป็นกุญแจรีโมทเหมือนกัน ปุ่มสตาร์ทเหมือนกันกดล็อก นะครับนี่กระจกพับเข้ามาเลย Dmax ไม่พับนะ กดปลดล็อกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะยังไม่ใช่ระบบแตะนะถ้ากดปลดล็อกไปแล้วเนี่ย เนี่ยมันก็จะล็อกเลยมันอาจจะไม่ใช่แตะแล้วคืนเหมือน Dmax ไงถ้า Dmax เนี่ยแตะเอามือแตะแบบนี้แล้วมันจะคลายล็อกเองใช่ไหมแต่เจ้าตัวนี้ต้องมากดซ้ำ มันถึงจะคลายล็อกให้ครับ อ่ามาดูข้างในกันต่อ นะครับแน่นอนเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราเห็นเลย นะชัดเจนเลยไม่ต้องไปเอื้อมดูเหมือน Dmax นี่ครับปุ่มสตาร์ทอ่า กุญแจรีโมทนะครับปุ่มสตาร์ทเนี่ยกุญแจรีโมทหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดู Triton บ้างนี่ครับ สี่เหลี่ยมแบบ สี่เหลี่ยมอะอืม นะก็ไม่ต้องเสียบกุญแจค้างอะไรเท่านั้นนะ ก็ กดปุ่มเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะแต่โหมดในการ ขับขี่ไม่มีอะไรครับไม่มีฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้อะไรมากมาย นะครับโอเคเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยต่อ multifunction เหมือนกัน นะมี Cruise Control ให้เหมือนกันครับเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะล็อกความเร็วไว้ได้นะมี Cruise Control ให้ตัวท็อปมี Cruise Control ให้นะครับพวงมาลัยดีไซน์สวยพูดตรงๆเลยว่าสวยกว่า Dmax อ่ะ พวงมาลัยสวยกว่า Dmax พวงมาลัยนี่ปาเจโร่เลยนะครับอืมพวงมาลัยปาเจโร่นะเบาะหนังแท้สีดำเหมือนกันดำด้านเหมือนกัน สวยๆเลย เบาะหนังดำสวยๆเลยนะครับข้างหลังนี่คือเบาะใหม่มากถุงนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับอ่ะ มาดูในส่วนของออปชั่นการใช้งานต่อนะครับ Dmax สตาร์ทและเรามาสตาร์ท Triton กันบ้าง โอเคปุ่มสตาร์ทเหมือนกันเหยียบเบรกไป นะครับจอตรงนี้ยังเป็นจอของโรงงานอยู่นะนี่ Mitsubishi นะครับก็ถ้าจริงๆจอ Dmax เนี่ยถ้าจอเดิมโรงงานมันก็จะคล้ายๆกันแหละมันก็ฟังก์ชันการใช้งานก็จะไม่ได้เยอะเท่าจอ Android สมัยใหม่นะอันนี้ก็จะมี ยู เอส บี เชื่อมต่อ iPod ได้นะครับมียังมีช่องเสียบ ใส่ต้องบอกว่าใส่ ซี ดี อยู่นะทุกวันนี้มีใครใช้ไหมใส่ ซี ดี นะโอ้พกยากพกลำบากเหลือเกินนะครับระบบนำทาง Navigator นะตรงนี้มีแต่ต้องพูดอย่างนี้แต่แต่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับนี่ ในส่วนของศูนย์นะเราต้องไปซื้อไม่ต้องบอกว่าไอตัวแผนที่ของมันเนี่ยมันเสียตรงนี้แหละ นะครับก็คือ Navigator มีจริงแต่ว่าต้องซื้อเพิ่มเอา นะครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับอืมนะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะ Dmax ตัวท็อปแอร์ธรรมดาเออเอาสิอันนี้เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับก็ไม่ต้องมือหมุนละ นะแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับกล้องมองหลังโอเคเมื่อกี้ Dmax ไม่ได้ ถอยหลังให้ดูอ่านี่มีกล้องมองหลังนะครับ ตัวเกียร์ใช้ระบบเดียวกัน นะเกียร์ออโต้กึ่ง manual เหมือนกันบวกลบแบบนี้ก็จริงๆคันเกียร์ของเจ้าไททัน ผมพูดว่าคันเกียร์แบบบันไดนะก็ ก็ก็ก็ดูดีนะผมว่าดูดีกว่า Dmax ซะด้วยซ้ำนะครับดีไซน์ออกมาค่อนข้างได้ได้สวยเลยแหละเออภายในของเจ้าไททันแม้แต่พวงมาลัยก็จะดูดูไฮโซกว่านะอันนี้ ตามความรู้สึกส่วนตัวผมเลยแล้วกันนะครับจะดูดีดูไฮโซกว่านิดนึง นะครับพักแขนตรงกลาง นะมีโอ้ช่องตรงนี้โคตรใหญ่เลยช่องใหญ่ นะแต่ว่ามันมันมีแผ่นตรงนี้มากั้นนะครับโอเค โดยประมาณนะนี่คือในส่วนของออปชันคร่าวๆนะครับ Airbag เอ บี เอส มีให้ครบนะจ๊ะ ไปต่อไปต่อ นะครับฉงนค่าตัวเจ้าคันนี้นะครับปี สองพันสิบหก เข้า Isuzu D-Max แต่แต่แต่ราคาต่างกันอยู่ห้าเอ่อหนึ่งแสนบาทเลยครับคันนี้ขายถูกๆเลย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับกับเจ้า Mitsubishi Triton ตัวท็อปคันนี้นะทำไมมันถึงถูกกว่า Dmax ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าพอมันเป็นโฉมเก่าแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะมันมี All New Triton แล้วใช่ไหม นะหน้าตามันเปลี่ยนไปเลยนะครับมันก็เลยราคาตกมานิดนึงซึ่งทำให้เราสามารถที่จะจับต้องได้ เออในราคาที่ไม่แพงซึ่งจริงๆตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องเดียวกับตัวใหม่ All New ที่ผมให้ดูตรงนู้นเลยนะเครื่องเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องตัวเดียวกันเลยมันแตกต่างกันแค่รูปทรงเท่านั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วถามว่าขี้เหร่ไหมก็ไม่นะ โอเคสวยอยู่นะนี่โค้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะครับในส่วนของเจ้าคันนี้ออกรถ หนึ่งพัน บาทจบเหมือนกันครับ อ่ะ ผมจัดให้ได้หมดทุกคันเจ้าตัวท็อปตัวธรรมดา หนึ่งพัน บาทจบให้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปครับ ขออนุญาตปิดนิดนึง คันสุดท้ายที่มารีวิวในวันนี้ครับก็คือเจ้า ต้า นะ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้เหมือนกัน มีหลังคาให้เหมือนกัน เนี่ยออกแนว เอานิดนึงบอลเทาแล้วกัน นะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ยกสูง Prerunner ครับ อาจจะไม่ใช่ตัวท็อปเหมือนเทียบกับ สอง รุ่นที่ผมเอ่อรีวิวให้แต่ครั้งนี้จะได้ความใหม่นิดนึงแล้วกัน ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ราคาก็ต้องบอกว่าไม่แพง นะอ่ะโคมไฟหน้ายังเป็นหลอดฮาโลเจน multi-reflector นะครับ ไม่ใช่ ตัวแบบโคม สองจุดสี่ ตัว E Prerunner ครับ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัวครอบโครเมียมนะมือจับโครเมียมเหมือนกันทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ Carryboy เจ้าตัวนี้ต้องพูดอย่างนี้ เจ้าตัวนี้ดีไซน์ไม่เหมือนกับ สอง ตัวที่ผมรีวิวให้นะครับนี่ เจ้าตัวนี้จะเป็นแบบดีไซน์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูดูดีกว่าอ่าดูดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ Carryboy นะนี่เป็นสามมิตรใช่ไหมผมอ่านชื่อถูกไหมนี่ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับนี่โฆษณาให้เขาเฉยเลยนะดีไซน์ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ขนของจ๋าๆหลังคาอาจจะไม่สูงครับ เน้นขนคนมากกว่าอันนี้นะครับ ภายในนะเออมีแบบแผ่นสะท้อน แสงด้วยนะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกระจกเลื่อนตรงนี้อ่ากระจกเลื่อนกระจกเลื่อนเท่เท่เท่ นะใช้ได้ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า ขออนุญาตปิดนิดนึงแล้วกันโอ้โห แน่นนิดนึงอ่ะดูท้ายก่อน เจ้าตัวนี้ยังไม่มีในส่วนของกล้องมองหลังเหมือนเจ้าตัวท็อปนะครับที่ให้ดูไปจะมีเซ็นเซอร์หลังช่วยจอดเฉยๆนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังช่วยจอดทั้งหมด สี่ จุดนะครับ แล้วก็ฝาท้ายโอเค เปิดละกันนิดนึง นะครับ พอเปิดขึ้นมาเนี่ยนะเออมันก็จะดูเหมือนแบบ ดูดีกว่าเจ้าตัว Carryboy นิดนึงผมว่าตัวนี้ราคาอาจจะแพงกว่าสักเล็กน้อยนะอันนี้อันนี้ดูแบบเขาเรียกว่าอะไร กะด้วย เขาเรียกอะไรวัสดุนะครับ แล้วก็ ดีไซน์ของเขาแล้วกันมีไฟอยู่ตรงนี้นะโอเค แต่แต่แต่เจ้าตัวนี้ไม่มีพื้นปูกระบะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขา เขาใส่ไม่ได้หรือว่าอย่างไร ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้นะเพราะว่าตัวขอบเองเนี่ยนะมัน มันอาจจะไม่แบบรองรับอ๋อตรงนี้มันเป็นไฟนะครับทุกคนตรงนี้เป็นไฟนะ ไม่ได้แผ่นสะท้อนแสงตรงนี้เป็นไฟ มีสายไฟติดอยู่นะผมอาจจะต้องสตาร์ทหรือว่าเหยียบเบรกอะไรมันจะมีในส่วนของไฟติดขึ้นมาอ่ะโอเค ตรงนี้อาจจะเป็นแผ่นยางไม่ใช่แผ่นพื้นปูกระบะนะ อ่านี่คือในส่วนของท้ายของเจ้า Revo นะครับ ก็ สวยงาม นะสวยงามนะครับในจุดจุดหนึ่ง มาเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นข้างในเพิ่มเติมกันดีกว่าว่า มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว สองจุดสี่ ตัว E ตัวนี้ นะครับเจ้าตัวนี้ยังไม่ใช่ระบบปุ่มสตาร์ทเหมือนสองคันที่ผ่านมานะราคาก็จะถูกกว่าเจ้าสองคันนั้นอย่างแน่นอนครับแต่จะได้ปีที่ใหม่ขึ้นนะครับจะได้ปีที่ใหม่ขึ้นกุญแจรีโมทนี่ กุญแจรีโมทตรงเนี้ยธรรมดาเลย ไม่มีในส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรปุ่มสตาร์ทอะไรก็จะประมาณนี้นะบิดกุญแจไขเอาเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับบลูทูธ นะตัวจอไม่ต้องสตาร์ทหรอกเพราะมันไม่มีอะไรนะตรงนี้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้บลูทงบลูทูธทุกอย่างครบนะครับเปิดเพลงรับสายโทรเข้าโทรออกได้โดยประมาณไม่มีกล้องมองหลังนะครับตัวเบาะเองเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลเดิมๆจากโรงงานเลย เบาะผ้าสีน้ำตาลนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้กึ่ง manual เหมือนกันแต่ความพิเศษของเจ้า Revo นะครับที่เพิ่มเข้ามาคือมันมีโหมดในการขับขี่ด้วย นะมี Eco Mode ขับขี่ในเมืองประหยัดน้ำมันนะครับขับเรื่อยๆไม่กระโชกโฮกฮากนะหรือว่าเป็น Power Mode ตรงนี้นะเวลารถเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนรอบได้ smooth แล้วก็ลื่นนะครับไม่กระตุก ขับทางไกลสบายๆขับสนุกนะครับภายในใหม่ๆเลยถุงถึงยังไม่ได้แกะเลย นะครับถุงถึงนี่ยังไม่ได้แกะเลย นี่ นะแกะออกไม่หมดนะครับก็ สวยงามสะอาดครับตามสไตล์ นะพวงมาลัยผมยกให้ Mitsubishi Triton แล้วกันสวยสุดในสามรุ่นนี้ เออ นะห้องโดยสารกว้าง กว้างน่าจะพอๆกับ Dmax ก็แหละในสามคันนี้ Triton เนี่ยเล็กสุดเท่าความรู้สึกผมนะ นะครับเจ้าคันนี้ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนะเท่ากับ Mitsubishi Triton เลย นะแต่ว่าจะได้ในตัวที่ drop ลงมาสักรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งจะได้ใหม่กว่าปีหนึ่ง นะก็สวยงามเหมือนกันแล้วแต่ใครชอบทรงไหนแบบไหนแล้วกันนะครับที่ผมมารีวิวให้ทั้งสามรุ่นนี้นะก็ตามสไตล์นะครับสวยกันทั้งสามคัน ราคาไม่แพงออกง่ายครับ หนึ่งพัน บาทจบได้เลยทั้งสามคันนะครับใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์ทิ้งมาไว้ได้แล้วกันนะครับเอาสามรุ่นนี้มาให้ดูก่อนจริงๆก็มีอีกหลายรุ่นแหละอยากให้ทำรุ่นไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะแต่ว่าผมเอาสามรุ่นที่มันเป็นเกียร์ออโต้มาให้ดูก่อน นะครับแล้วแต่ใครชอบแคปยกสูงเกียร์ออโต้ก็จัดไปครับออกรถง่ายๆได้ทุกอาชีพนะครับติดปัญหาเรื่องไหนยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาก่อนได้ นะครับตรงนี้อ่ะ